สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงคู่จิ้นที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของวงการบันเทิงไทย นั่นก็คือบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์สองหนุ่มที่ไม่ได้มีแค่เคมีที่เข้ากันในจอ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด จนกลายเป็นนิยามของคำว่า คู่ชีวิต หรือพาร์ทเนอร์ที่แท้จริง หลายคนอาจจะรู้จักพวกเขาจากซีรีส์ My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน ที่บิวกิ้นรับบทเป็นหมอเต๋า และพีพีรับบทเป็นทิวข้าว ซึ่งถึงแม้จะเป็นบทบาทสมทบ แต่เคมีที่ลงตัวของทุกคู่ ก็ทำให้แฟนๆ อดใจไม่ไหวที่จะจิ้นพวกเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลย และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่นำมาซึ่งโปรเจกต์ในตำนานอย่าง แปลรักฉันด้วยใจเธอ ซีรีส์วายที่ไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์ แต่เป็นงานศิลปะที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความรู้สึก และการเติบโตที่ทำให้ชื่อของบิวกิ้นและพีพีกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ดังไกลไปทั่วโลก แต่สิ่งที่ทำให้บิวกิ้นพีพีแตกต่างจากคู่จิ้นคนอื่นๆ อย่างสิ้นเชิง ก็คือความสัมพันธ์ที่เติบโตไปพร้อมๆ กับการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเอง เรามักจะเห็นคู่จิ้นมากมายที่แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองเมื่อบทบาทการแสดงจบลง แต่สำหรับบิวกิ้นและพีพีมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ แม้ว่าต้นสังกัดอย่างนาดาวบางกอกจะปิดตัวลงไปแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้หายไปไหน แต่เลือกที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง ภายใต้ชื่อ Billkin Entertainment และ พี พี Krit Entertainment และยังคงทำงานร่วมกันในฐานะพาร์ทเนอร์ที่แข็งแกร่ง นอกจากงานแสดงแล้ว ทั้งคู่ก็ได้พิสูจน์ความสามารถในเส้นทางดนตรีด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบซีรีส์หรือเพลงที่ทั้งคู่ร้องร่วมกับศิลปินคนอื่น และแน่นอนว่าคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกอย่าง Billkin and พี พี Krit Double Trouble Concert ที่บัตรขายหมดอย่างรวดเร็ว ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ถึงพลังของพวกเขาที่ไม่ได้มาเล่น ๆ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมบิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์ถึงเป็นมากกว่าคำว่าคู่จิ้น พวกเขาคือตัวแทนของความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นพร้อม ๆ กันทั้งด้านการงานและความรู้สึก เป็นพาร์ทเนอร์ที่อยู่เคียงข้างกันในทุกๆก้าว ไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปในเส้นทางใด จะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ใหม่ๆ ก็เชื่อได้เลยว่าบิวกิ้นและพีพีจะยังคงเป็นคู่หูที่แฟนๆ รักและ support ตลอดไปครับ แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของคู่นี้บ้าง และคุณประทับใจอะไรในตัวพวกเขามากที่สุด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ